FTRD เทคโนโลยีล่าสุดในการรักษามะเร็งกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ในระยะเริ่มต้น อุปกรณ์ FTRD คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการวินิจฉัยและรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่และกระเพาะอาหารในระยะเริ่มแรก ผ่านการส่องกล้องเข้าทางปากสำหรับมะเร็งกระเพาะอาหาร หรือทางทวารหนักสำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ก่อนทำหัตถการ วิสัญญีแพทย์จะดมยาสลบ หลังจากนั้นแพทย์จะสอดกล้องที่ยืดหยุ่นโค้งงอได้ ปลายกล้องติดอุปกรณ์ซึ่งมีรูปร่างคล้ายหอยมือเสือ ซึ่งมีคีมอยู่ตรงกลางกล้อง โดยสอดเข้าทางปากหรือทวารหนัก และทำการครอบอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายหอยมือเสือไปที่ก้อนเนื้อ และใช้ลวดไฟฟ้าที่อยู่ในชุดอุปกรณ์ FTRD ตัดก้อนเนื้อออกมาทั้งชิ้น อุปกรณ์นี้ทำให้แพทย์สามารถตัดก้อนเนื้อและปิดแผลได้ในเวลาเดียวกัน ทำให้ตัดก้อนเนื้อได้ใหญ่ถึง สาม เซนติเมตร ห้า ข้อดีของการรักษาด้วยอุปกรณ์ FTRD ใช้เวลารักษาสั้นกว่าการผ่าตัด ไม่มีแผลที่หน้าท้อง เนื่องจากเป็นการส่องกล้องผ่านทางปากหรือทวารหนัก พักฟื้นที่โรงพยาบาลเพียงหนึ่งคืน ฟื้นตัวเร็ว สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและอาการแทรกซ้อน เช่น ลำไส้ใหญ่และกระเพาะอาหารทะลุหรือเลือดไหล วิธีนี้เหมาะกับใครบ้าง ไม่ต้องการผ่าตัดหรือศัลยแพทย์ไม่แนะนำให้ผ่าตัด เป็นมะเร็งหรือภาวะก่อนมะเร็งของลำไส้ใหญ่หรือกระเพาะอาหารในระยะเริ่มแรก ยังไม่ลุกลามไปยังเส้นประสาท เส้นเลือดหรือเส้นน้ำเหลือง ก้อนเนื้อมีขนาดไม่เกิน สาม เซนติเมตร มีก้อนเนื้อที่อยู่ลึกลงไปในผนังลำไส้ ซึ่งหากใช้วิธีการอื่น อาจทำให้เนื้อเยื่อฉีกขาดหรือทะลุ ผู้ป่วยที่เคยรักษาด้วยวิธีการส่องกล้องตัดติ่งเนื้อ แล้วตัดไม่หมดหรือต้องตัดซ้ำ การตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งกระเพาะอาหารแต่เนิ่นๆ โดยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางที่มีความพร้อมรอบด้าน เป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ผู้ป่วยมีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลาย และมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น ดังนั้นการตรวจร่างกายประจำปีจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลย ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โทร ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหกเจ็ด ถึงแปด